ประมาณ
นี่
สามสี่หลังสี่หลัง
ท่วมหมดเลย
สามหลัง มัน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 ท่วมใต้ถุนนะ
ครับ ครับผม
อ่าท่วมท่วมท่วมใต้ถุน
ครับพระเณรเราอยู่กันกี่รูปครับหลวงพ่อครับ
หกลูกหกลูก
อ๋อครับแล้วเป็นไงครับหลวงพ่อน้ำท่วมอย่างนี้จะไปบิณฑบาตได้ไหมครับแบบนี้นะ
มันมันมันท่วมท่วมเป็นเป็นเป็นบางเส้นเป็นบางซอย
อ๋อครับ
ไม่ได้ท่วมหมด
ไอ้วัดนี้ตั้งมานานแล้วน้ำเคยท่วมไหมครับหลวงพ่อเนี่ย
ไม่เคยไม่เคย
กี่ปีแล้วครับที่ตั้งวัดมาครับหลวงพ่อครับ
ปีสองหก
สองหก
ตั้งแต่ปีสองหก เมื่อกี่ปีละสามสิบแปดสามสิบเก้าปีแล้ว
ครับ สามสิบกว่าปีเคยท่วมแบบนี้ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่
สาเหตุน่าจะเป็นเพราะอะไรครับหลวงพ่อครับ
ไอ้เขาทำทำคลอง ทำวางวางท่อระบายน้ำนะ เขามาวางใหม่แล้วมัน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 ตัน ตันทางทางน้ำที่ลงไปนะ ว่าแต่ก่อนมันจะเป็นคลองเป็นคลองธรรมชาตินะ
ครับ
มันจะเชื่อมกันหมด อย่างมากมันก็แค่ชั่วโมงหนึ่ง
ครับ
มัน แป๊บเดียวมันก็หายแล้ว
อันนี้ตั้งแต่กี่โมงครับหลวงพ่อครับ
ตั้งแต่ สิบโมงมั้งสิบโมง
สิบโมงเช้าวันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
น้ำมาเร็วมากไหมครับหลวงพ่อครับ
มันมัน มันตกตลอดช่วงนั้น ช่วงนั้นตกตลอด
แล้วท่วมสูงขึ้นมาเลยใช่ไหมครับ สูงเร็วไหมครับหลวงพ่อครับ
ก็ก็ก็เร็วก็เร็ว
อืม
รถไปไหนอ่ะ
<laughs> ก็เขาค่ะ
หก
เอ้า ไม่ใช่ ใช่ค่ะ เกิดตั้งแต่สมัยพ่อเป็นคนตั้งบ้านไง
ตั้งบ้านนี้เลย
ใช่ใช่
อายุเท่าไหร่ครับคุณยาย
คุณยายอายุหกสิบค่ะ
หกสิบปี
ค่ะ
หกสิบปีแล้วเคยน้ำท่วมแบบนี้ไหมครับ
ไม่เคยค่ะ
อืม หกสิบปีแล้ว
ค่ะ ไม่เคย
เป็นครั้งแรกในรอบหกสิบปี
<laughs>
ใช่ไหมครับ
น่าจะใช่ใช่ใช่ค่ะ
เพราะคุณยายอยู่นี่มาตลอดเลย
ใช่
อืม
ค่ะคลองใช่ไหมคะเขาทำถนน พอดีเขาทำคลองเขาใส่ท่ออันเดียว
อืม
ยายว่าน่าถ้าใส่สองนี่ ไหล
อืม
แต่ที่นี่มันไม่มีท่อลงไง ไม่มีท่อระบายลงส่งส่งใส่ท่อเขา
อืม
เขาไม่ตัดไว้ไง มันจะลงไปด้านเดียว น้ำมันก็ไม่ทันค่ะ
น้ำเลยไม่ทันเนาะคุณยายเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ค่ะ